สวัสดีครับ ผมบิวจากช่อง Bewzbewz Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin 2.0 นั่นเองนะครับผม ซึ่งในวันนี้ก็ถึง guide อาชีพสุดท้ายของคลาสหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือพ่อค้านั่นเองเนาะ โดยในคลิปนี้ผมจะแนะนำเบื้องต้นคือ status skill สัตว์เลี้ยงที่แนะนำแล้วก็เทคนิคการฟาร์มเล็กๆน้อยๆของอาชีพพ่อค้านะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำร้านประจำของผม Stella Go Plus รับเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ PC มากมายหลากหลายเกม มีทั้งแบบเติมง่ายเติมเร็วไม่ต้องออกเกมโดยใช้แค่ UID และการเติมแบบล็อกอินไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Google Email เติมได้หมดทุกรูปแบบ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ แอด Line ID หรือทักแฟนเพจ Facebook ตามลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เติมเร็วทันใจไว้ใจ Stella กันนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ status ของอาชีพพ่อค้ากันก่อนนะครับ จากเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ย ทั้งสาย Strength ล้วนแล้วก็ AGI ล้วนเนาะได้ข้อสรุปง่ายๆเลยก็คือสาย AGI น่าจะเป็นสายที่เล่นสบายที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า skill หลายๆ skill ของอาชีพพ่อค้าหรือ Merchant ในคลาสหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้ค่า AGI เยอะเพื่อเราจะได้ใช้ skill ไวขึ้นนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ AGI เยอะขนาดนี้นะครับ ก็อัพไปก่อนก็ได้เลย แต่เราจะมองอย่างนี้ว่าถ้าเรามองไปถึงตอนเราเป็น blacksmith เนาะก็คือเล่น AGI 99 ไปก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น choice ที่น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับอาชีพพ่อค้านั่นเองนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill กันเล็กน้อยดีกว่า ก็อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าพ่อค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้ค่า AGI เยอะพอสมควรนิดนึงตรงที่ skill แต่ละ skill อ่ะมันมีผลต่อ SPD หมดเลย อย่างเช่น skill เนี่ยFull Force Sweep หรือที่เราเรียกกันว่า Giant Swing นะครับผม skill เนี่ยขึ้นอยู่กับ SPD ของเราเห็นปะ Global Recovery Subject to SPD ก็เท่ากับว่าเรามี SPD เยอะ ก็เท่ากับว่าเราสับเร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยว skill ผมจะให้อย่างนี้แล้วกันก็คืออย่างแรกเลยมาถึงอ่ะเราอัพ skill นี้ก่อนนะครับ Full Force Sweep หรือ Giant Swing นะครับ แล้วก็มาที่ Cart Revolution นะครับ เพื่อเราจะได้มี skill หมู่หนึ่งเดียวของอาชีพพ่อค้ากันก่อนเนาะแล้วก็กลับมาที่ Cart Cash ซึ่ง skill Cart Cash เนี่ยก็จะเป็นการที่เตะรถเข็นไปนะครับ แล้วก็สร้าง damage จำนวนหนึ่งเนาะแล้วก็ค่อยมาอัพในส่วนของกระเป๋า weight limit นี้นะครับ เพื่อจะได้แบกน้ำหนักได้สูงสุด แล้วก็เพิ่ม damage ของ skill รถเข็นอีก 50%นั่นเองนะครับ ถัดมาก็คืออัพ Memorize ที่เลเวล10 แล้วมันจะมีข้อเปรียบเทียบไว้ว่าระหว่าง Memorize level 10 กับ Full Force Sweep เนี่ยอันไหนแรงกว่า ผมบอกเลย Memorize แรงกว่ามาก แต่ Memorize อ่ะมันจะต้องใช้ตังค์600 Eden Coin หรือ 600 Copper ในการใช้ skill 1ทีเนาะเท่ากับว่าถ้าเราใช้ทั้งวันจนแน่นอนมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมให้อัพ Full Force Sweep มาก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายเราจะเหลือประมาณอีก 4 แต้มให้เรามาอัพ Discount ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ guide ง่ายๆของ skill อาชีพพ่อค้านะครับ เดี๋ยวเราทวนใหม่เนาะคือ Full Force 5 แล้วก็มา Cart Revolution 1 แล้วก็ Cart Cash Level 10 นะครับ แล้วก็มาที่กระเป๋า Weight Limit 10 แล้วก็ Memorize 10 สุดท้ายก็จบที่ Discount 4 นั่นเองนะครับ ผมแค่นี้ก็จะครบ 40 แต้มของอาชีพพ่อค้าแล้วเนาะ เดี๋ยวถัดมาเรามาดูในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนิดนึงแล้วกัน สัตว์เลี้ยงเนี่ยจากเท่าที่ลองเล่นมาของอาชีพพ่อค้าเนี่ย ดีที่สุดก็คงไม่พ้นโซฮีกับเทียน <laughs> อย่างเดิมอีกแล้ว เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราเล่นสาย AGI หรือสายที่มันตีไวๆอ่ะโซฮีเป็นสัตว์ที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับ แล้วน้องเทียนเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่ช่วย heal น่าจะดีที่สุดในของคลาสสีส้มที่มีให้เลือกตรงนี้นะครับ แนะนำเป็นโซฮีกับเทียนอย่างเดิมเนาะแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราอยากได้ตัวเข้ามาชนเพิ่มอะไรพวกนี้ก็เอากามเบบี้มา หรือถ้าเราอยากจะได้แบบตัวเคลียร์มอนหมู่ดีๆหน่อยก็อาจจะเอาน้องฮาร์ปี้มา อันนี้ก็โอเคนะครับ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเลย ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมแนะนำจริงๆนะแล้วก็ถามจากเพื่อนๆที่เล่น Blacksmith มาไปไกลๆแล้วนะ เขาจะบอกว่าน้องบาโฟทองตัวเนี้ยดี แต่บาโฟทองผมไม่แน่ใจว่าถ้าเซิร์ฟซีเปิดมา มันจะมีแพ็คเติมให้ซื้อบาโฟทองไหมเนาะถ้ามีก็แนะนำว่าซื้อบาโฟทองมาก็ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสัตว์แดงกันบ้าง สัตว์แดงของพ่อค้าจากเท่าที่ผมลองถามคนมาทั้งคนจีนแล้วก็คนไทยนะ เขาจะบอกว่ามันจะมีอยู่2สายหลักๆ ก็คือถ้าเป็นสาย SPD ตีไวๆเลยเขาจะเอาซามูไรมา ถ้าเล่นสาย skill หรืออะไรพวกนี้เขาอาจจะเอากวางมา แต่ถ้าแนะนำผมบอกเลยเอากวางมาช่วงแรกจะดีมาก อย่างที่เรารู้กันมันจะทำ damage AOE หมู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ช่วยให้เราฟาร์มดีมากๆ1ตัวเนาะก็เลือกกวางมาก่อนก็ได้กับซามูไรอยู่ที่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะครับ ผมแนะนำ2ตัวนี้ดีกว่าถัดมาเดี๋ยวเรามาดูของ craft นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าBlacksmith เนี่ยมันต้อง craft ของอะไรประมาณไหนในช่วงเลเวลแบบ 30-40 อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่อาวุธเลเวล30กันก่อน อาวุธเลเวล30 หลักๆจะมีอยู่3 choice ก็คือกระบอง ขวาน2มือ แล้วก็ขวาน1มือนะครับ โดยส่วนตัวผมถ้าผมแนะนำที่สุดใช้กระบองทำไมถึงใช้กระบอง เพราะ monster ที่เราไปฟาร์มช่วงเลเวล35 ขึ้นไปจนถึง 40อะ มันมีมอนขนาดกลางเยอะที่สุดแล้ว แล้วผมมองว่ากระบองน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเก็บเลเวลดีที่สุดในช่วงแรกนะ แต่ถ้าเราไปเก็บ monster ตัวใหญ่เนี่ยอ่ะผมจะแนะนำเลย เอาใช้เป็นขวาน2มือก็ได้นะครับ เพราะขวาน2มือไอ้ขวานออกเนี่ย attack มันเยอะที่สุดแล้วก็ strength บวก2ด้วยทำให้เราตีแรงขึ้นพอสมควรอยู่ที่ว่าเราใช้มอนประเภทไหน แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบว่า ขนาดมอนอะไรมาก หยิบขวานไปเลยเนาะขวานยังไงก็แรงนะครับ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนแล้ว ส่วนเลเวล40เนี่ย ถ้าผมแนะนำจริงๆ ผมแนะนำเป็น Smasher นะหรืออาจจะเป็นใช้ขวาน2มืออันนี้ก็ได้ อยู่ที่เราชอบพอเลเวล40 เราเป็น Blacksmith แล้วเราจะมี skill ที่ทำให้ตีทุกขนาด 100% เพราะฉะนั้นเราเน้น Attack ไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะเรื่องชุดก็คงอีหลอบเดิมแบบเดิมตรงที่ว่าชุดของเลเวล30-40อะ ถ้าดีที่สุดก็คือชุดที่มันบวกค่า DEX นะครับ ก็คือจะมีโค้ทเนาะแล้วก็มี hood อันนี้แล้วก็จะมีรองเท้าบูทนะครับ แนะนำเป็น 3 ชิ้นนี้ดีกว่า เพราะอย่างอื่นผมมองไม่ค่อยเห็นว่ามันจะดีสักเท่าไหร่ เพราะแบบค่าชุดอื่นอ่ะมันจะได้พวก Max HP อะไรพวกนี้ซึ่งถามว่ามันเพิ่มเยอะไหมในช่วงแรกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ค่า DEX เนี่ยมันเลยเป็น status ที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดในช่วงชุด 30-40 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูกันเล่นๆสักนิดนึงนะครับว่าเอ้ยพ่อค้ามันเล่นยังไงในช่วงของเลเวลประมาณวันแรก 35-38 อะไรประมาณนี้นะครับไป โอเคครับ ก็เราก็มาอยู่ map ข้างๆของเมืองอาเบอร์ตาแล้วเนาะ หลักการเล่นของพ่อค้าไม่มีเลย spam skill อย่างนี้อย่างเดียว Giant Swing อย่างเดียวนะครับ ซึ่งความแรงของ skill เนี่ย อย่างที่บอกมันแรงมากอยู่แล้ว แล้วก็ไวตาม SPD ของเรา เพราะฉะนั้นเราสามารถกดสแปมใช้ได้เลยนะครับ แต่จะเปลือง SP นิดนึงหน่อยนะ แต่ก็เป็น skill ที่ผมมองว่าพ่อค้าส่วนใหญ่ใช้กัน กับอีกอย่างหนึ่งถ้าเขานิยมใช้กันจริงๆอ่ะ จะมี skill หนึ่งก็คือรถเข็นทุบหรือ Cart Revolution นั่นเองนะครับ ซึ่ง Cart Revolution เนี่ยมันก็จะมี trick นิดนึงตรงที่ว่าเราต้องทำน้ำหนักให้เยอะประมาณหนึ่ง หรือแบบเป็นไปได้ก็คือน้ำหนักเต็ม 8,000 ไปเลย เพื่อที่เราจะได้ทุบแรงที่สุดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าการเพิ่มน้ำหนักรถเข็นเพิ่มยังไงของในเวอร์ชันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือให้เรามาที่ NPC Cafa Shop ตรงนี้นะครับ เป็น NPC ที่เป็นร้านขายยาเนาะซึ่งจะมีอยู่ที่ประจำเมืองแต่ละเมือง ให้เรามาที่ Cafa Shop นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาจนเกือบๆล่างสุดเลย แล้วก็จะเห็นคำว่า Heavy Box of Iron อันนี้นะครับ ให้เราซื้อมา ซื้อที่ 4 ชิ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่รถเข็นให้ได้น้ำหนัก 8,000 เนาะ คืออย่างที่บอก skill Cart Revolution อะความแรงมันจะอยู่ที่ น้ำหนักในรถเข็น เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ 4 ชิ้นปุ๊บ เท่ากับว่าน้ำหนักของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ 8,000 พอดีนะครับ อันนี้ก็คือ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับพ่อค้าเนาะสำหรับใครที่เล่นสาย Cart Revolution หรือสายรถเข็นหมู่นั่นเองนะครับในช่วงเบื้องต้นเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพพ่อค้าเล็กๆน้อยๆในช่วงคลาสหนึ่งกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดใน stream ประจำว่าอาชีพพ่อค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่อาจจะไม่ได้เก่งหรืออาจจะไม่ได้แบบว่าโดดเด่นเท่าไหร่ในช่วงคลาสแรกนะครับ แต่พอขึ้นคลาส2ที่เป็น Blacksmith เนี่ยผมบอกเลยเป็นอาชีพหนึ่งที่ในแต่ละปาร์ตี้เนี่ยต้องการพอสมควร เพราะมันจะมี buff ในเรื่องของ damage buff ขนาดอะไรพวกนี้เยอะมาก อย่างเช่นถ้าในปาร์ตี้มี Assassin เป็นไปไม่ได้เลยที่ปาร์ตี้จะขาดพ่อค้า เพราะพ่อค้าเนี่ยจะเป็นตัว boost damage ให้ Assassin ดีมากนะครับ หรือแบบในหลาย ๆ อาชีพเนี่ยก็ต้องการ Blacksmith อยู่ แล้วก็ในหน้าที่สำหรับการลงดันลงหอเนี่ยอาชีพพ่อค้าในอนาคตที่เป็น class Blacksmith นะครับเขาจะมี skill Hammer Fall ที่ช่วย stun มอนทำให้การเคลียร์ดันการผ่านดันอะไรต่างๆ เป็นไปได้ง่ายมากรวมทั้ง100ชั้นด้วยนะครับ ก็ถือว่า Blacksmith เนี่ยเป็นหนึ่งอาชีพที่เล่นสนุกนะแต่ต้องผ่านคลาสพ่อค้าไปให้ได้ก่อน แล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ผมยอมรับเลย ระหว่างตอนที่ลง Guild League ผมกลัวอาชีพนี้ที่สุดแล้วเพราะเป็นอาชีพที่ทำ damage ได้สูงมาก แล้วก็เก็บคนหรือฆ่าคนได้ดีเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมก็แนะนำอดทนรอเล่นนิดนึง เชื่อผมอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพหนึ่งที่เล่นสนุกมากนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนี้ แล้วก็มีลิงก์อยู่ใต้ description คลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย